สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดจะมานำเสนอกล้องยี่ห้อ Hikvision นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น DS สอง ซี อี หนึ่งหก ดี ศูนย์ ที IF นะคะ ซึ่งหน้าตานะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสเปคนะคะจะเป็นกลางวันภาพสีกลางคืนขาวดำค่ะ สามารถติดได้ทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ ตัวนี้นะคะความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลค่ะ และรองรับได้ถึง สี่ ระบบเลยนะคะ เป็นระบบ เอช ดี ที วี ไอ เอช ดี ซี วี ไอ เอ เอช ดี และ ซี วี บี เอส ค่ะ ตัวนี้นะคะมี Smart IR กลางคืนสูงสุดถึง ยี่สิบ เมตรเลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในกล่องมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เป็นคู่มือค่ะ ถัดมานะคะเป็นสกรูน็อตค่ะ ถัดมานะคะ เป็นตัวกล้องวงจรปิดค่ะ รูปร่างจะเป็นประมาณนี้นะคะ ขนาดพอดีมือเลยค่ะ ภายในตัวกล้องนะคะ จะมีรีโมทปรับโหมดด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าสามารถปรับได้สี่ระบบนะคะ เราหมุนตรงนี้เลยนะคะ เป็นรีโมทขนาดจิ๋วนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ปรับง่ายด้วย เพียงแค่ลูกค้ากดตรงนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถกันน้ำได้ตาม ไอ พี หกสิบหก นะคะ ลูกค้า กันน้ำได้ตามมาตรฐานเลย ซึ่งที่ร้านเราก็มีพร้อมส่งจำนวนมากนะคะ มีทั้งเลนส์ สองจุดแปด และเลนส์ สามจุดหก เลยค่ะ